นิทานจีนโบราณ เกอชงแห่งภูเขาฝูซานนานมาแล้วในยุคจีนโบราณมีชายหนุ่มชื่อเกอชงที่อาศัยอยู่ในหมู่บ้านเล็กๆบนภูเขาฝูซานเกอชงเป็นคนขยันขันแข็งและมีจิตใจดี แต่เขามักจะรู้สึกว่าตนเองไม่มีคุณค่าเพราะเกิดมาในครอบครัวยากจน วันหนึ่งเกอชงตัดสินใจเดินทางไปหาท่านอาจารย์หลิวผู้เป็นปราชญ์ที่มีชื่อเสียงในการให้คำปรึกษาและสอนสั่งคนในหมู่บ้านใกล้เคียง ท่านอาจารย์หลิวข้ารู้สึกว่าตนเองไม่มีคุณค่าเพราะข้าเกิดมาในครอบครัวยากจน ไม่มีทรัพย์สินหรือความรู้ใดๆข้าควรทำอย่างไรดี เกอชงถามท่านอาจารย์หลิวอพอยักหน้าและยิ้มอย่างอ่อนโยน เกอชง ข้ามีภารกิจหนึ่งที่ต้องการให้เจ้าทำแล้วท่านอาจารย์หลิวก็ยื่นก้อนหินขนาดเล็กก้อนหนึ่งให้เกอชง จงนำก้อนหินนี้ไปขายในตลาดแต่ห้ามบอกผู้ใดว่ามันมีราคาเท่าไหร่ ดูว่าผู้คนจะยอมจ่ายเงินให้เจ้ามากเพียงใด เกอชงรับก้อนหินและเดินทางไปยังตลาด เขาเสนอขายก้อนหินให้กับพ่อค้าแม่ค้าในตลาด บางคนเสนอราคาเพียงไม่กี่เหรียญเงิน ในขณะที่บางคนไม่สนใจก้อนหินนั้นเลย เกอชงกลับไปหาท่านอาจารย์หลิวและบอกถึงผลลัพธ์ที่ได้ ท่านอาจารย์หลิวหัวเราะเบาๆ ตอนนี้จงนำก้อนหินนี้ไปยังร้านขายอัญมณีและทำเช่นเดิม เกอชงทำตามคำสั่งเขานำก้อนหินไปยังร้านขายอัญมณีและเสนอขายให้เจ้าของร้าน เจ้าของร้านอัญมณีมองก้อนหินด้วยความประหลาดใจและบอกเกอชงว่านี่คือหยกแท้ มันมีค่ามากข้าขอซื้อในราคาสูง เกอชงกลับไปหาท่านอาจารย์หลิวพร้อมกับรอยยิ้มและเล่าเรื่องที่เกิดขึ้น ท่านอาจารย์หลิวมองเกอชงอย่างอบอุ่น เห็นไหมเกอชงความรู้และความสามารถของเจ้าเป็นเช่นหยกแท้ แม้ภายนอกจะดูเหมือนก้อนหินธรรมดาแต่ถ้าเจ้ามีความมุ่งมั่นและพยายามที่จะค้นพบและพัฒนาตนเอง เจ้าก็จะกลายเป็นผู้ที่มีค่าและมีคุณค่าต่อโลกนี้ เกอชงตระหนักถึงความสำคัญของคำสอนและเริ่มพยายามพัฒนาตนเอง เขาเรียนรู้และฝึกฝนทักษะต่างๆจนกลายเป็นผู้ที่มีความรู้และความสามารถ ผู้คนในหมู่บ้านต่างยกย่องและเคารพเขานิทานนี้สอนให้เราเข้าใจว่าทุกคนมีคุณค่าและความสามารถในตนเอง หากเรามุ่งมั่นที่จะค้นพบและพัฒนาตนเอง เราจะกลายเป็นผู้ที่มีคุณค่าและสามารถนำพาความเจริญรุ่งเรืองมาให้แก่ตนเองและผู้อื่นได้